ได้ครบ <laughs> ขี้ดื้อแต่ว่าบ่ทันได้จัดการกาฟิวอยู่ มีบางหม่องที่บ่ถือใจอยู่มือนั่นน่ะบ่ทันได้บอกกับลูกอยู่ แต่ก็โน้ตไว้แล้วว่าจะพูดกับลูกอะไรเพื่อเขาจะได้แก้ไขแล้วก็พัฒนาแบบต่อไป ผมห่างหายไปโดนแล้วได้จากวงการนี้ น้องกาฟิลต้องได้เป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของวงการแน่ๆอนาคต น้องเก่งมีเสน่ห์มากๆครับมันก็ต้องอยู่กับการอดทนการฝึกฝนตัวเองอดทนที่จะฝึกฝนอดทนที่จะ กล้าที่จะเล่นกล้าที่จะแสดงนะฮะมันจังสิเหมือนเรามีของแต่เราไม่ไม่รู้จักที่จะเอามาขายเนี่ยมันก็ไม่ขายไม่ได้ถูกไหมครับ และการที่เราจะขายของได้คือขายของที่ไม่ซ้ำไม่มีคู่แข่ง การที่เราจะแบบว่าขายของได้แบบ สบายๆเลยต้องขายของที่ไม่มีคู่แข่งและเป็นของที่ ตลาดต้องการ โอ้ยพี่ก้อยสิย่องพระเอกเล็กกะย่องโลด อยากไปเจออีกรอนทกทมครับน่าจะเดือนต้นเดือนตุลาครับผมจะได้ไปกรุงเทพอีกครั้ง พูดละครับ มีการส่งต้องถึงต้องเบอร์ไว้ บอสร้องเพลงเก่าของบอสจะเพราะมากสนุกครับผม ต้องให้กาฟิลกับเล็กร้อง กาฟิลกับน้องเล็กแบบเมดเล่เพลงเก่า บอยสิริชัย คอยขอเพลงใจสารภาพเนี่ยมันลองวางไหน ไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยว่างงาน เคยร้องอยู่นาน เพราะว่าคิดถึง เธอทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฉันอยากเจอ คิด เรื่องร้องเพลงผมกับว่าผมที่หนึ่งว่าขัดเนาะหางเลย อ๋ออันนั้นมัน ไม่ใช่เพลงใจสารภาพ ใจสารภาพมันจะร้อง แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน